สวัสดีครับผม วันนี้ก็เจอกับผม PIDX9 กันอีกแล้วครับผม วันนี้มาเล่น RPK เจาะ 5 นะครับผมมาคลังแสงใหญ่นะครับ มาดูกันเลยว่า RPK เจาะ 5 ผมจะเป็นยังไงนะทุกคน ไปกันเลยครับผม
ผมนี่งงเลยคนดู <laughs> ฮะยิงของอะไรวะ ดันแตกเลยครับผม
ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับผม ชื่อว่าร้าน Redpotion ร้านเติมเกมมือถือสุดคุ้ม ทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึงตี 1กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตอบเร็วเติมไวและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น เติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับผม นอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้ หรือใต้คลิปผมได้เลย เติมถูกเติมไวต้องไว้ใจ Redpotion อย่าลืมไปเติมเยอะๆนะครับฟู
โอ้โห ขึ้นไปแล้ว
ด้ามี
นั่นเล่นกันมาเลยเรด้า สองตัว ไม่เคยกลัวอยู่แล้วไอ้หนุ่ม ระวัง
อ้างตัวนะ
เจ็บจัด เจ็บจัด
เซิร์ฟนอกนะ
เข้ามากับผมหน่อย
มีวะไอ
เฮ้ย ตีปั๊มมา รอ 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 จังหวะนี้แหละ
403
จังหวะนี้
ไป สุดล่างสุด
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายสี่
ไหม
หมดปะ หมดปะ น่าจะหมดนะ หมด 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 ระวังตีหน้า ระวังตีอื่น ระวังตีอื่น
ช่วยกันดึงของเข้าแตกเลย
ไม่ต้อง โอ้ย แล้วตัวนี้มันรูดใครมา
กันในแตกไอ้
เจ็ด <laughs> มันมาแล้วเนี่ย เอาดู
บอท
เฮ้ย ตัวนี้เล็กดำมาคนดู น่าสนใจ ระวังครับ ระวัง เอาไว้เก็บของเราแล้วกัน
ยัง
ตอนนี้เก็บไปสี่คนดู มันน่าจะยิงกันแล้วอะ อย่าเพิ่งเปิดนะมันเพิ่งเปิดกันเนี่ยข้างในอะ
เปิด
ใส่กระสุนก่อน
เมื่อเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปบวกกับตี้ประตูแดงนะครับตอนนี้พี่ผมไปนู่นแล้วใจร้อนเกิน
ไปเอง ประตูแดงเจอเลย
ตาย
สวย
ตายตายสอง
อีกสาม มีสาม
ไม่ตายไม่ตายอีกตัวหนึ่ง วิ่งยัดเลยวิ่งยัดเลยสนามปืนเจ็บมาก
เจ็ดใหญ่
เซตใหญ่เซตใหญ่สนามปืนเจ็บมากต้องยัดแล้ว คำว่าไปเรื่อย
รถเขียวตัวนึง
เพื่อนยังไม่ได้ของทำไงโอ้ผมเข้าใจ พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่แวร์ กระสุนผมก็จะหมดแล้วเนี่ย
สนามปืน ไอ้
ผมต้องยัดแล้วว่ะ พี่ยังยัดกับผมอ่ะ
ปืนตรงกลาง
ใช่มาดิ โกยระเบิดใส่มันเลย มันจะอยู่หลังรถมีด้วยนะเนี่ย
คนดูมันอยู่หน้าคนดูอ่ะ ข้างหลังครับข้างหลัง
ตาย
มีตัวไอ้
ตาย
สวย
ไอตัวนี้ชุบตัวเอง ทำอะไรทำอะไรจะชุบตัวเองเหรอ
สวย
เอ้า ตายหมดเหรอ
ใช่
โอ้โห
นั่นแหละครับผมหันหลังมาเพื่อนตุยหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะครับ <laughs> ที่เล่นยากแล้วก็ดูตอนนี้
ไม่ก
เคลียร์ของออก็เลย
ทิ้งผมอีกแล้วผมไม่มีปืนเล่นแล้วเดี๋ยวก็ดู ผมโดนคนดูทิ้งผมดูพี่ผมทิ้งตอนนี้ RPK เกาะดีคนดู เกาะนี่มันหนักไปอ่ะ โห14เลยเหรอ มันหนักไปน่าจะไม่ได้เก็บไปนะคนดู ข้างในก็มาแล้วตอนนี้บอท จะเจอหนูไหมเนี่ยผมเนี่ย เอาแค่นี้เฮ้ยมีกระเป๋าใหญ่ก็ดู มีกระเป๋าใหญ่ครับรอบนี้ มันเอากระเป๋านี้ใส่ได้ไหม
หลังจากที่เก็บของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะออกแล้วล่ะครับตอนนี้ทุกคนเพราะว่ามันอยู่ด้านในกันนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้คนไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้เราออกก่อนนะเราอิ่มมากครับผม
ตาหน้าต้องการหนึ่งตำแหน่งนะถ้าใครจะเล่นนะครับผมถ้าออกได้นะถ้าไม่ออกไม่ได้ก็จนนะก็ดู เกาะก็แตกยับเลยตอนเนี้ย ผมได้ยินเสียงยิงอยู่แถวเนี้ย ตอนแรกอะ
เสียงแตกเปิด ประตูแตก
โอ้โหแล้วเราไม่มียาวิ่งแล้ว <laughs> ไปคู่กันจริงๆนะสองคนเนี่ย
เอ๊ะ
ทำใจไว้เลยถ้ามีคนหนึ่งตุย
โอเคครับผมตอนนี้เราออกมา 530,000นะครับผมเก็บไป7คนนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่2กันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยครับผม โอเคผมเรามาต่อกันตาที่2นะครับผมมาดูกันว่าตาที่2จะเป็นยังไงนะครับกับ RPK เหมือนเดิมนะครับผม
มันมีเกิดนะ
ด้ามี
แต่ไม่รอดครับพี่โอ้จบละ ไปเปิด1 นาทีเลยพี่ ระวังด้านล่างอ่ะ
ตั้งเคลียร์
ระวังตรงหัน เหลือกตาดูตรงไอ้ โลอะไรนะเขาเรียกอะไร มีคนยิงผมมา รีบเข้าแล้ว เหลือกตาดูสนามปืนด้วยนะ คนเหรอ
เข้ามาหมดยัง
ระวังหลังให้ด้วยนะคนดู เดี๋ยวดูหน้าให้ <coughs> เกมท้ายเหรอครับน่าจะใช่ครับน่าจะถึง 4 ทุ่มพอดีตรงไหนพี่
เซตใหญ่วะ เฮ้ย แตกเซตใหญ่
แตกเซตใหญ่ก็จัดมาเลยเราลงไปเล่นข้างล่างนะรอบนี้เราจะไม่เล่นบนนะครับ รอบนี้เราลงไปเล่นล่างเลย ตอนนี้จนละ ไปผม เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลย ตีประตูด้วยใครเข้ามาสุดท้าย
มีหลัง
เอาพี่เข้ามา ยิงบอทยิงบอทแล้วลงล่างยิงบอทแล้วลงล่างครับผม มันเซตใหญ่มันเซตใหญ่สู้ยาก เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดครับ เฮ้ยยังไม่มานี่หนึ่ง เคลียร์บอทเลยครับ
เอ็นตี้กลางเหรอ
โอเค ยังไม่เปิดประตูมานะระวัง เปิดละเปิดละเปิดละ ดักตรงบันไดเลย พี่แฟร์มาเล่นกับผม
เข้ามาเนี่ยก็ได้ยินเสียงยูซัสแล้วล่ะครับลูกซองยูซัสนะครับผมโอ้โหใครจะเล่นด้วยล่ะครับผมก็นั่งรอเลยสิครับตอนนี้
ผมผ่าตัดแป๊บนึงเฮ้ยมันจะลงเปล่าวะรอก่อน
ได้กับ RPK
ผ่าตัดไปหนึ่งนะที่มาเล่นกับผมคนดูอีก2คนไปดักอีกบันไดหนึ่งเลยครับผม
นี่พี่ จากบันไดนี้อยู่
มันจะให้เพื่อนมาลงฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่
รอเลยพี่มาละตรงเนี้ย
เอาหัวเราละ
ลองลงมาดิ ตาย
สวย
ลองไหมล่ะ
สอง
เอาอีกไหมล่ะ
สัตว์ปะไอ
ไอตัวนี้เป็น AR57
โห เหลืออยู่สัตว์อีก
ฟาร์มดิครับแบบนี้เกาะ6ซะด้วยโอ้โหมั่นใจว่ามันเกาะ6
เอดาจะมา ระวังนะ ลองให้
เฮ้ยมันเปิดกล่องนี้มันได้มาปะ
มาแล้ว หัวอะไรไอ้
โอ้โห
ของตัวหัวห้า
ไม่ใช่หัวห้าหัวห้าหัวห้า
พี่จะยิงใส่เฉย
หัวห้ามาดิ
เราคนไหนเองอยู่
มาพี่เอาหัวห้ามาใส่ เอา อะไรอ่ะ
โดน
โถเอ้ย
ไอ้ระเบิดระเบิด
มาแล้ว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 คนดูถอยไป
ตัวหนึ่ง
สวยเหลือข้างบน
ซัดอยู่ซัดตุย
ข้างบนหนึ่งเหลือข้างบนหนึ่ง
RPK
RPK จะอ้อมนะผมจะอ้อมนะ ใครยิงปืนอะไรเนี่ย
มัน
คนดูวิ่ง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 วนตรงนั้นให้ผมหน่อย
ผ่านะ
เฮ้ยมันจะโดนอีกตี้หนึ่งป่ะน่ะ
ไม่มันลงมา
เฮ้ยมันลงมาแล้วคนดู มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เราลงมาแล้ว โดนสตัน
ตายเซตห้า
สวย ตัว
โหมันเอาเกาะเรามาใส่เกาะเพื่อนเรามาใส่นี่หว่า
อีกที่
ดูมันเอาเกาะเพื่อนเรามาใส่แบบ
ยิงหัวพี่ดีนะได้หมวกเอง
เมื่อผมกำลังเก็บของอยู่เนี่ยมันจะมีอีกตี้หนึ่งเข้ามานะครับตอนนี้
มันได้ใจแล้วมันได้ยินเสียงปืนละ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นั่นแหละครับวิ่งลงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับทุกคน
เอ้าไม่กล้าดันแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
เจ็บ ตายหมด
ยังวิ่งอีกสอง
ฮะ หมดแล้วนี่พี่ หมดสองหมดสอง
ผู้ผ่าอีกแล้ว
โอ้ AR30 แรงว่ะ
จะออกในหรือออกนอก
โอ้โหพี่ถ้าเคลียร์ทันก็ต้องได้ออกเนี่ยถ้าเคลียร์ไม่ทันก็ต้องออกนอก คือกี่วิแล้วดูให้ผมหน่อยได้ไหม
ข้างนอกเหลือตี เอดา
โถเอ้ยเหลือกี่วิแล้วพี่หมดแล้วเหรอ ฮะ หมดแล้วใช่ไหม
คนน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไอ เวลาด้านล่างอะ
1 นาทีครับ
1 นาทีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยของเก็บไม่หมดว่ะ นั่นก็ทิ้งไปแล้วกัน
ออกนอกปะล่ะ
ไม่ออกไหนล่ะ กำลังไป1 นาที
30
โอเค30กำลังไป โอ้เกือบไม่ทัน สวยอยู่สวยอยู่ตานี้ ได้ของมาเยอะมากคนดู
ที่ได้ RPK บอดมาสองกระบอก
<laughs> เกินไปอะ ไปกระสุนสาดมา
ปืนลูกลัก
โอเคผมตานี้ก็ออกมา 620,000นะครับ เก็บไป 4 ตัวนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมกับปืน RPK นะครับผมมีความคิดเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย